หัวข้อหลักที่ผมจะพูดคุยกับคุณผู้ชมในวันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีเงิน สามพัน บาทต่อเดือนเนี่ยจะลงทุนกับอะไรดี
ขวัญใจชาวบ้าน
นี่คือสิ่งที่หลายคนอยากรู้แน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดผมเนี่ยณช่วงเวลาหนึ่งที่ผมมีเงินไม่ได้เยอะมากเนี่ยนะผมก็อยากจะกระเบียดกระเสียดเงินสักก้อนหนึ่งของผมเล็กๆของผมเนี่ยนะเอาไปลงทุนแบบเกิดประสิทธิภาพที่สุดแล้วผมก็อยากรู้คำตอบจากสิ่งนี้มากแต่ว่าไม่เคยมีใครให้คำตอบผมได้เลยซึ่งวันนี้ผมจะให้คำตอบคุณแบบตรงไปตรงมาโดยที่ไม่อ้อมค้อมโดยที่ฟันธงฉับให้นะฮะซึ่งผมต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเงิน สามพัน บาทสำหรับใครหลายคนในวันนี้เนี่ยนะมันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่สำหรับผมแล้วอะในวันที่เราไม่มีตังค์ไอ้ สามพัน บาทนี่คือก้อนใหญ่อยู่พอสมควรนะเราสามารถจัดการกับมันได้ซึ่งบางคนอาจจะมองว่าคุณไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลย สามพัน บาทเนี่ยจะไปลงทุนขายของก็น้อยเกินไปจะไปลงทุนขายหมูปิ้งก็ได้แค่วัตถุดิบบางอย่างบางอย่างมันไม่ได้จะไปลงทุนเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมันก็ไม่ได้ไม่พอค่าหม้อค่าถ้วยค่าชามเพราะฉะนั้นวันนี้วิธีการจัดการกับสิ่งนี้ทำยังไงดีซึ่งผมจะบอกว่าถ้าคุณศึกษาทางการเงินมาพอสมควรคุณอาจจะเคยได้ยินคำว่าสามเหลี่ยมทางการเงินคุณเคยได้ยินไหมใครเคยได้ยินคอมเมนต์ให้ผมหน่อยว่าเคยได้ยินส่วนถ้าเกิดใครไม่เคยได้ยินเลยคุณคอมเมนต์ให้ผมหน่อยว่าไม่เคยได้ยินไม่ต้องอายถ้าคุณอายวันนี้เนี่ยคุณก็จะจนไปถึงวันข้างหน้าแต่ถ้าวันนี้คุณไม่อายคุณกล้ายอมรับความจริงว่าฉันไม่รู้เนี่ยสักวันหนึ่งคุณจะรวยเพราะคุณกำลังเปิดโอกาสให้ผมได้เติมความรู้ได้เติมสิ่งดีๆเข้าไปในชีวิตของคุณน่ะเหมือนแก้วที่คุณทำให้มันว่างแล้วผมสามารถเติมให้คุณได้ใครไม่รู้คือไม่รู้ไม่เป็นไรนะแต่ผมจะให้คุณในวันนี้ว่าคุณควรทำยังไงพอคุณมีเงินประมาณสัก สามพัน บาทต่อเดือนที่อยากจะลงทุนเนี่ยนะผมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่จัดการกับมันให้ดีๆเนี่ยนะมันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยเดือนนี้ฉันรอดไปวันๆเฮ้ยเดือนนี้โอ้โหเฉียดฉิวรอดพอดีเลยเดือนถัดไปคุณก็จะเป็นแบบนี้ผ่านไปสิบปีคุณก็จะเป็นแบบนี้คุณก็จะแค่แบบแค่พอรอดไปวันๆแบบนั้นไม่ก้าวหน้าแบบนั้นไม่เจริญเติบโตแต่ถ้าคุณใช้ทฤษฎีสามเหลี่ยมทางการเงินคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยการจัดการเงินแค่ สามพัน บาทเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับคุณได้ฝึกการจัดการเงินเป็นล้านเหมือนกับการที่คุณได้ฝึกการจัดการเงินเป็นสิบล้านผมเชื่อเสมอว่าการที่คุณเนี่ยจัดการเงินก้อนเล็กๆของคุณได้เนี่ยนะในภายภาคหน้าคุณก็สามารถที่จะมีเงินเป็นล้านเป็นสิบล้านได้เพราะการจัดการเงินที่ดีจะช่วยให้คุณรวยขึ้นแต่ถ้าวันนี้คุณจัดการเงินก้อนเล็กๆยังไม่ได้เลยเนี่ยนะต่อให้คุณมีเงินอยู่ล้านหนึ่งสิบล้านหรือร้อยล้านเนี่ยสักวันหนึ่งมันก็จะหมดเพราะคุณจัดการมันไม่ได้โอเคนะครับผมพูดขนาดนี้แล้วคุณน่าจะเข้าใจถึงความสำคัญแล้วนะและผมจะบอกว่าการที่คุณจะใช้ทฤษฎีสามเหลี่ยมทางการเงินเนี่ยทำอย่างไรใครอยากรู้คอมเมนต์ให้ผมหน่อยว่าอยากรู้นะครับกำลังใจให้ผมหน่อยนะเป็นกำลังใจให้อยากรู้คอมเมนต์ให้ผมหน่อยผมจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดเลยคือการจัดการสามเหลี่ยมทางการเงินเนี่ยมันแบ่งออกไปสามระยะคุณฟังผมนะแบ่งออกไปสามระยะซึ่งมันใช้ได้จริงนะไม่มโนนะฮะสามระยะนี่ใช้ได้จริงไม่มโนระยะที่หนึ่งก็คือจะเป็นระยะสั้นระยะสั้นเนี่ยคุณจะต้องแบ่งเงินออกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามพัน บาทเนี่ยแบ่งออกมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณสักหกร้อยบาทเก็บไว้เพื่อที่คุณจะใช้จ่ายในยามฉุกเฉินยามฉุกเฉินของคุณในแต่ละเดือนเนี่ยนะมันอาจจะไม่ใช่แค่เจ็บป่วยเล็กน้อยมันอาจจะมีค่าจิปาถะนู่นนี่ที่แวบเข้ามาเนี่ยแต่ถ้าเกิดคุณกันไว้สักนิดนึงก็ยังดีมันช่วยคุณได้ยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณเอาเงินก้อน สามพัน บาทเนี่ยไปลงทุนกับอะไรไม่รู้ตุ้มบังเอิญคุณเจ๊งคุณไม่มีเงินบังเอิญคุณป่วยพอดี ลูกคุณต้องใช้เงินพอดีเนี่ยคุณจะไม่มีเงินอะไรเลยแล้วคุณก็ต้องไปกู้สุดท้ายคุณก็ติดหนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณกันไว้สักหกร้อยบาทเนี่ยบังเอิญว่าลูกคุณป่วยเล็กน้อยไปหาหมอที่คลินิกคุณก็ยังมีเงินตรงเนี้ยอาจจะสักสามร้อย สี่ร้อยไปจ่ายที่คลินิกได้บังเอิญโชคดีถ้าเกิดไม่มีใครเป็นเนี่ยคุณก็ทบเงินไปเรื่อยไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยพอครบสิบเดือนก็ได้ประมาณสัก หกพัน บาทคุณจะมีความอุ่นใจมากยิ่งขึ้นว่าคุณมีเงินสำรองในยามฉุกเฉินนี่คือระยะแรกนะครับผมกันเงินไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าเกิด สามพัน นะกันไว้สักหกร้อยนี่คือระยะที่หนึ่งนะครับระยะที่สองอันนี้สำคัญละลงทุนฮะพอคุณกันเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะได้ในส่วนของความสบายใจไม่พอมาระยะที่สองปั๊บคุณต้องลงทุนแล้วคุณต้องหาเงินเพิ่มอยู่แบบเดิมไม่ได้อยู่แบบเดิมไม่พอลงทุนประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดแรกนั่นหมายความว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามพัน ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณต้องเอาไปลงทุนถามว่าลงทุนทำอะไรดีไอ้ตัวเนี้ยทำอะไรดีขายก๋วยเตี๋ยวไหวไหมไม่น่าไหวหม้อก็แพงหม้อแพงอุปกรณ์แพงวัตถุดิบแพงไม่ไหวพันห้าไม่ไหวไม่พอขายหมูปิ้งไหวไหมไม่ไหวไม่พอมันแล้วทำอะไรไหวมั่งพันห้าผมบอกนะครับว่าถ้าเป็นผมผมจะไปเริ่มทำ Affiliate ตอนนี้มีแอปพลิเคชันให้ทำ Affiliate เยอะมาก Shopee Lazada TikTok Shop ในหลายๆแพลตฟอร์มมีถามว่าการทำ Affiliate เนี่ยมันคืออะไรมันคือการที่คุณไปเอาลิงก์สินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมาแปะในโซเชียลมีเดียของคุณแล้วบังเอิญว่าคุณโพสต์ขายไปเนี่ยมีคนสนใจคนคลิกลิงก์ไปปึ้งเขาซื้อสินค้านั้นผ่านทางลิงก์ที่เราแชร์เราได้ค่าคอมมิชชั่นแล้วค่าคอมมิชชั่นมันงามแค่ไหนมันงามบางอย่างมันได้สิบบาทบางอย่างมันได้ยี่สิบบาทบางอย่างมันได้หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย พันหนึ่งมันมีแล้วแต่คุณเลือกสินค้าแล้วถามว่าเอ้าอาจารย์การทำ Affiliate เนี่ยมันไม่ใช่ตังค์ไม่ใช่เหรอถูกต้องมันเริ่มต้นตั้งแต่แรกได้โดยที่คุณไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวคุณแค่ไปสมัครแล้วคุณก็ขยันหน่อยใช้ไอเดียเยอะหน่อยใช้ต้นทุนความคิดเยอะหน่อยแต่คุณไม่ต้องใช้ต้นทุนทางการเงินแล้วถามว่าไอ้ หนึ่งพันห้าร้อย บาททำอะไร หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณก็ไปหาซื้อหนังสือดีๆสักเล่มนึงเอามาอ่านว่าไอ้การทำ Affiliate เนี่ยให้มันประสบความสำเร็จเนี่ยทำยังไงคุณก็ศึกษาเพิ่มเติมในสมุดก็ได้หรือคุณอาจจะไปเลือกคอร์สดีๆผมไม่ได้ขายคอร์สนะผมไม่ได้ขายนะบอกก่อนผมไม่ได้ขายนะคุณอาจจะไปเลือกคอร์สดีๆสักคอร์สหนึ่งแล้วคุณก็ศึกษาจากสิ่งนั้นไปดูกรรมวิธีใหม่ๆในการทำ Affiliate ไปดูว่าเขาทำถึงไหนกันแล้วไปดูว่ามันมี trick อะไรบ้างนะในการขายนะคุณก็ไปดูและคุณก็มาพัฒนาตัวเองซึ่งไอ้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยพอต่อเดือนนะพอพอคุณทำแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับมันจะช่วยให้คุณเนี่ยมีความรู้มากยิ่งขึ้นมีไอเดียมากยิ่งขึ้นสิ่งนั้นจะช่วยเพิ่มเงินให้คุณซึ่งถามว่าผมเป็นแบบนี้ผมเรียนคอร์สออนไลน์ไหมผมก็ยังลงคอร์สนะลงทั้งคอร์สแบบในประเทศไทยก็มีคอร์สต่างประเทศก็มีหนังสือแบบอีบุ๊กก็มีดูเหมือนกันซื้อเหมือนกันอ่านเหมือนกันเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองเพื่อพัฒนาความคิดเมื่อคุณได้แบบนี้แล้วนะครับคุณทำ Affiliate แล้วเนี่ยนะครับเดือนนี้คุณอาจจะลงทุนซื้อคอร์สไปเดือนถัดไปพอคุณมีความรู้เนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยมาใช้ก็ได้คุณอาจจะเก็บไว้สะสมไว้สะสมสะสมไว้พอครบหนึ่งปีเนี่ยนะมันจะได้เงินก้อนประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทซึ่งไอ้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยพอหรือยังสำหรับการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างมันพอหรือยังใครบอกไม่พอคอมเมนต์หน่อยไม่พอถ้าไม่พอทำไมอีกอาจารย์ถ้าไม่พอ คุณก็แค่เอาเงินจากที่คุณทำ Affiliate เนี่ยมาทบด้วยซิคุณทำ Affiliate มาปีนึงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะขายไม่ได้ถ้าคุณพัฒนาตัวเองอย่างถูกต้องนะถ้าคุณพัฒนาตัวเองอย่างถูกต้องมันขายได้แน่ๆเอาอีกก้อนนั้นมาโปะให้นะครับผมจาก หนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ยพอรวมกับ Affiliate แล้วเนี่ยผมว่านะมันได้เยอะกว่านั้นเยอะเพราะมีบางคนทำ Affiliate อย่างเดียวเนี่ยสามารถทำเงินได้เดือนนึงมากกว่าแสนบาทก็มีแต่ที่ผมเคยทำเนี่ยนะตอนที่ผมก่อนที่ผมจะวางมือจาก Affiliate ออกมาเนี่ยคือผมได้เดือนนึงประมาณอยู่ที่ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนพอไหมล่ะ หกหมื่น เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนพอไหมแต่ว่าปัจจุบันนี้ผมทำอย่างอื่นผมขายของออนไลน์แล้วผมได้มากกว่านะครับผมก็เลยพักอันนั้นไว้แต่ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนอ่ะคุณพอไหมล่ะถ้าคุณพอคุณก็ไปต่อได้นี่คือระยะกลางก็คือระยะที่สองนะครับต่อมาระยะที่สามเนี่ยทำอะไรของเงิน สามพัน บาทระยะที่สามคุณจะแบ่งเงินเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือประมาณสักเก้าร้อยบาทสำหรับการวางแผนเกษียณนะฮะอันนี้คือเงินชัวร์ๆที่คุณจะต้องเก็บไว้คุณแยกเก็บไปเลยไอ้เก้าร้อยบาทต่อเดือนคุณเก็บไว้เลยเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ถ้าไม่เอาลงทุนก็เก็บไว้เก็บไว้เพื่ออะไรเก็บไว้เพื่อคุณวางแผนเกษียณสมมุติว่าขั้นตอนแรกคุณฉุกเฉินคุณใช้เงินฉุกเฉินหมดไปแล้วปึ้งโอเคช่างหัวมันเพราะมันมีไว้สำหรับสิ่งนี้ปรากฏว่าที่สองปึ้งคุณลงทุนคุณพลาดคุณพลาดคุณลงทุนปั๊บไอ้สองก้อนแรกหมดไปอย่างน้อยๆคุณจะมีก้อนที่สามที่เหลือไว้ให้คุณได้ใช้จ่ายไม่ถึงกับสิ้นเนื้อประดาตัวเก้าร้อยบาทต่อเดือนสิบเดือน เก้าพัน บาทนะแล้วก็พอสิบปีเกือบแสนบาทแล้วนะจะเป็นแสนแล้วนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะช่วยคุณได้นี่คือการลงทุนแบบสามเหลี่ยมทางการเงินนะครับผมที่ผมมาแชร์ให้คุณได้ฟังเนาะก็หวังว่าทฤษฎีนี้จะช่วยให้คุณสามารถเอาตัวรอดได้นะผมเชื่อว่าคุณสามารถที่จะพัฒนาชีวิตของคุณได้แน่นอนเพราะถ้าเกิดคุณดูคลิปวิดีโอนี้จบนั่นหมายความว่าคุณเปิดใจแล้วคุณเปิดกว้างแล้วแก้วของคุณเนี่ยมันกำลังว่างแล้วพร้อมที่จะให้ใส่ความรู้เข้าไปใส่สิ่งดีๆเข้าไปและถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนประเภทนั้นนะครับผมขอให้คุณประสบความสำเร็จในปีนี้เลยในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยคุณประสบความสำเร็จได้เลยเพราะคุณมีนิสัยของคนรวยแล้วก็ถ้าเกิดคุณชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องขวัญใจชาวบ้านนะครับแล้วเดี๋ยวมีเรื่องราวดีๆผมมาฝากอีกครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ